นิวขออนุญาตตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะคะเขามีความสงสัยจากคลิปก่อนหน้านี้กันนะคะ ที่นิวถามว่านิวชนะคดีกับผู้หญิงไทยอดีตลูกค้าของนิวท่านหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับความเชื่อว่าเขามีสามีเป็นคนสวีเดนแล้วสามารถจะรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วก็คิดว่าจะชนะคดีนะคะ ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยหนี้สินค่ะ คือเขาเป็นหนี้แบบไหนเขาก็เป็นหนี้แบบปกติเนี่ยค่ะ ธรรมดาทั่วไปก็คือทำสัญญา ตามปกติตามที่เราคุยกันไว้นะคะ แต่นิวจะยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราทำสัญญากันไว้ 1 ปี เขากู้ในยอด 25,000 สมมุตินะคะ แล้วเขาจะต้องชำระตายตัวเนี่ยตายตัวรายเดือนนะคะ เป็นเงินแบบเป็นยอดตายตัวที่จะดึงทุกๆเดือน ทุกๆสิ้นเดือนนะคะ ก็คือ 800 โครนนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่า 800 โครนเนี่ยเราจะ 800 โครนนะคะ โครนสวีเดนนะคะ เราจะในยอดนั้นนะคะ จะมีทั้งต้นและดอกรวมกัน คือ 1 ปี 12 เดือนใช่ไหมคะ 6 เดือนแรกเนี่ยเราอาจจะดึงดอกเบี้ยก่อน มากแล้วก็ดึงต้นน่ะน้อย พอ 6 เดือนหลังนะคะ 6 เดือนเข้าเดือนที่ 7 ที่ 8 ถึงหมดสัญญาเนี่ยถึงครบเดือนที่ 12 เนี่ยต้นก็จะเยอะดอกเบี้ยก็จะน้อย อันนี้คือการตกลงแล้วก็มีรายละเอียดให้เขาดูชัดเจนก่อนที่เขาจะทำการเซ็นสัญญานะคะ มีการชี้แจงทั้งภาษาสวีเดนแล้วก็ภาษาไทยนะคะในการแปลนะคะ ปรากฏว่าตอนแรกเขาก็ happy นะคะ ตอนที่เขาได้เงินไปเขาก็ happy แต่พอมาช่วงหลังๆนะคะเขามีการงองแงแล้วเขาก็เอาประเด็นเนี่ยมาเป็นข้ออ้างว่าเขาไม่อยากจะจ่ายเพราะเขามีความรู้สึกว่าจ่ายไปเท่าไหร่ยอดก็ไม่ลดลงเนาะแล้วเขาก็ ตัดสินใจที่จะปล่อยแล้วให้นิวไปฟ้องเอาถ้านิวจะต้องการที่จะ ยังไงอะได้เงินนะคะเอาเงินคืนก็คือให้นิวไปฟ้องเอาคือเขายังไงอะ บทที่เขาจะไม่เข้าใจคือเขาก็ไม่เข้าใจแต่ว่าตอนแรกก่อนเซ็นสัญญาก็มีการคุยมีการแจงกันเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเขาเข้าใจนะคะพอวันที่เมื่อวานนี้นะคะที่ขึ้นศาลมีการไกล่เกลี่ยกันมีการนิวก็ถามเขาว่าตอนที่เราคุยกันก่อนที่คุณจะเซ็นสัญญาเนี่ยคุณบอกกับนิวว่าคุณเข้าใจแต่ทำไมมาตอนนี้ว่าคุณไม่เข้าใจแล้วคุณก็มั่นใจว่าคุณจะชนะคดีเขาบอกว่าเขาจะไม่ได้และอีกประเด็นหนึ่งสำคัญสุดๆเลยนะคะ เขาไม่ได้บอกกับสามีเขาเขาเพียงแค่เอาสามีเขามาขู่นิว ด้วยความที่เขาคิดว่าสามีเขาเป็นคนสวีเดนและนิวจะกลัว คงจะลืมว่านิวก็มีสามีเป็นชาวสวีเดนเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นว่า ต่อให้เป็น คนสวีเดนหรือไม่ใช่คนสวีเดนคุณทำงานสายไหนคุณมีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องตรงนี้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองและจุดพีคที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะเมื่อวานนี้นิวถามสามีเขานะคะว่าคุณทราบไหม ว่าเนี่ยภรรยาคุณพูดมาแบบนี้ ปรากฏสามีไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรอะไรเลยนะคะและนี่ก็เป็นที่มาของการที่เขาหน้าเสียมากเวลามาเจอเนาะเขาคิดว่านิวจะไม่แสดงตัวต่อศาลในวันนี้นะคะ เอ้ยเมื่อวานนี้ ซึ่งนี่ก็คือคำตอบนะคะที่หวังว่าคุณพี่ท่านนี้จะได้รับคำตอบจากนิวไม่มากก็น้อยนะคะ สรุปง่ายๆเลย วันที่เขาได้เงินเขา happy ทุกอย่างมันก็สวยงามหมด อธิบายอะไรไปคือเข้าใจหมดเซ็นสัญญาพอวันหนึ่งเขาเริ่มที่จะงองแงนะคะเขาเริ่มที่จะงองแงเขาไม่อยากจะจ่ายอะ เริ่มมีนิสัยเสียไม่อยากจะจ่ายเขาก็จะหาประเด็นข้ออ้างนู่นนี่นั่น แล้วก็จบท้ายด้วยการเอาคนสวีเดนนะคะ คือใช้ชื่อคนสวีเดนก็คือสามีเขามาขู่นิวคิดว่านิวเปิดบริษัทกำมะลอนู่นนี่นั่นคือ คนอะ คนพอคิดด้านลบก็จะหาข้ออ้างทุกสิ่งทุกอย่างจะมาเล่นนิวให้ได้นะคะ ปรากฏว่า แพ้ค่ะแพ้คดีแต่นิวก็มีน้ำใจนะคะ มีน้ำใจในที่นี้ก็คือไม่คิดค่าธรรมเนียมกับเขาค่ะ นิวก็ยังถือว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเนาะแล้วก็ให้แง่คิดกับเขาค่ะ แล้วก็เตือนเขาว่าอย่าไปทำกับใครกับคนอื่นนะเดี๋ยวคุณจะโดนหนักกว่านี้นะคะ การที่คุณมีสามีเป็นคนสวีเดนแล้วเอาไปขู่และอีกอย่างหนึ่งสามีคุณไม่ทราบอะไรเลยนะคะ นิวเชื่อว่าหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่คุยกันเมื่อวานนี้และศาลตัดสินเนี่ยก็คงจะมีการคุยกันยาวกับสามีเขาเพราะสามีเขาไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเลยนะคะ แล้วที่เขามานั่งคุยเนี่ย มานั่งคุยมานั่งเป็นเพื่อนภรรยาเขาเมื่อวานนี้นะคะ ตอนขึ้นศาลเนี่ย เพราะว่าเขาภรรยาคนไทยคนนี้นะคะ ไม่เก่งภาษาก็เลยให้ สามีคอยนะคะ คอยแบบว่าช่วย แปลให้นะคะศัพท์ของศาลนะคะ ตรงนี้ค่ะก็คือที่มานะคะที่สามีเขามานั่งด้วยเมื่อวานนี้ไม่ได้มาเพื่อที่จะแบบมาคัดค้านอะไรกับนิวนะคะ ตรงนี้เป็นที่มาว่าคนไทยบางคนผู้หญิงไทยบางคนอีโก้สูง และคิดว่า จะ นิวคิด จะทำกับคนไทยด้วยกันเนาะอะไรประมาณนี้เนาะและคิดว่าเคสนี้เขาคงจะไปพูดกับคนอื่น แล้วคนอื่นอาจจะกลัวแล้วสำเร็จเนาะแล้วก็คงจะแบบประสบความสำเร็จและคิดว่าทำกับนิวเคสเดียวกันทำนิสัยแบบเดียวกันเอาสามีตัวเองที่เป็นคนสวีเดนมาขู่นิวเนาะปรากฏว่า ผิดค่ะ มาเจอตอซะก่อน <laughs> ก็เลยต้องหยุดนะคะ ก็คือสรุปง่ายๆเลยนะคะ แพ้คดีค่ะ ต้องจ่ายนิวนะคะ เท่านี้แหละค่ะที่นิวอยากจะมาชี้แจงคุณพี่ท่านนี้นะคะ อยากจะสอบถามอะไรเชิงลึกเพิ่มเติมก็ ส่งข้อความเข้ามานะคะ บ๊ายบายค่ะ